การเดินทางของหัวใจ เรามาวาร์ปชีวิตสุดขอบฟ้าไปกับอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขกันค่ะ ผมหลงไหลในหิมาลัยจนเกินห้ามใจ พยายามสืบเสาะลัดเลาะไปทั่วทุกขุนเขาและฟ้ากว้าง จนรู้สึกได้ว่าหิมาลัยไม่ได้เป็นเพียงแค่ภูเขาหรือสิ่งที่ดวงตามองเห็นเท่านั้น หิมาลัยคือวิญญาณของผู้ค้นพบอย่างแท้จริง ค้นพบคุณค่าในตัวเอง ค้นพบชีวิตที่มิได้มีเพียงแค่ลมหายใจว่างเปล่า ตัวตนที่มิใช่เพียงแค่ความเป็นมนุษย์ ผมเดินทางไปเก็บรอยเท้า เก็บทุกย่างก้าว ทุกๆความทรงจำและการตื่นรู้ของหัวใจตัวเอง จากคันเจนชุงคาภูเขาที่สูงเป็นอันดับ 3 ของโลกในดินแดนทิเบตโบราณ สู่เทือกเขาคุนหลุนในจีนและมองโกเลีย ผมรอนแรมตามเส้นทางสายไหมผ่านเทือกเขาคาราโครัม ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในเขตแดนของอินเดีย จีน ปากีสถาน ยาวไปสุดถึงอัฟกานิสถานและทาจิกิสถาน ที่หุบเขาฮุนซ่า หมู่บ้านแห่งทุ่งดอกไม้และสายน้ำ เราได้พบกับผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่เหนือกาลเวลาในดินแดนเร้นลับสุดขอบฟ้าที่เราเอื้อมถึง ผมได้พบเห็นดอกไม้ผลิบานบนยอดเขาหิมาลัยเป็นครั้งแรก และบานสะพรั่งไปทั่วทั้งหุบเขา เส้นทางเลียบเลาะภูผาสูงชัน ยาวไกลไปจนสุดสายตาในเลลาดัก ทิเบตน้อยอันมีมนต์ขลัง ทำให้ผมรู้สึกว่าเราจะต้องเดินทางไปอีกไกลแค่ไหนจึงจะถึงปลายฝัน ที่เขาไกรลาสทางทิศตะวันตกในทิเบต เราไปกันจนสุดปลายทาง ณ ที่สถิตแห่งทวยเทพและเหล่าโพธิสัตว์ตามความเชื่อของคนพื้นเมือง ที่นี่คือป่าหิมพานต์ต้นกำเนิดแห่งสายน้ำและจิตวิญญาณ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับล้านในชมพูทวีป ดินแดนลี้ลับในตำนานนี้มีอายุยาวนานมากว่า 50 ล้านปี และยอดดอยอินทนนท์เทือกสุดท้ายแห่งหิมาลัย จรดดินแดนในฝัน เพียงเพื่อยลโฉมหิมาลัยในทุกมุมมอง ในทุกลมหายใจผมย่ำเท้าไล่ล่าฝัน ทุกความโหยหาคือแรงขับเคลื่อนแห่งหัวใจ และในที่สุดผมก็ได้รู้ว่าผมคืออินเดียนาโจนส์ผู้แสวงหาจิตวิญญาณตัวเองอย่างแท้จริง ใช่เลยค่ะ เราต่างคือนักแสวงหาเราคืออินเดียนาโจนส์แค่รู้สึกถึงก็สนุกสุดๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะผจญภัยร่วมกับท่านอาจารย์ในครั้งนี้ จากประสบการณ์ตรงที่ดิฉันได้เคยเดินทางไปยังดินแดนสุดขอบฟ้าแคชเมียร์หิมาลัย เพื่อยลโฉมและสัมผัสกับอ้อมกอดแห่งขุนเขานั้น มันทำให้ได้ซึมซับกับความเป็นจิตวิญญาณของตัวเองอย่างแท้จริง แค่นึกถึงก็ตราตรึงในหัวใจทุกครั้ง มันฟินแบบสุดๆเลยค่ะ ยิ่งทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นอินเดียนาโจนที่มันอยู่ในเลือดเนื้อชีวิตและจิตวิญญาณของเรา ถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นเพียงอินเดียนาโจนตัวน้อยก็ตาม อาจารย์คืออินเดียนาโจนในชีวิตจริงที่เป็นแบบอย่างและเป็นแรงบันดาลใจให้กับดิฉันและใครอีกหลายคนที่เราต่างเป็นนักแสวงหา แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะออกเดินทางไปกับพวกเราแล้วหรือยัง?